G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด Asrock Motherboard ที่ Gamer และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับ Intel Overclockzone นะครับ หลายๆ คนก็น่าจะสนใจ ซี พี ยู Intel Skylake Generation ใหม่นะครับ แต่ว่าบอร์ดนั้นออกมาอาจจะยังมีตัวเลือกไม่เยอะนะฮะ ที่ออกมาเห็นๆก็ราคาระดับ ห้าพัน หกพัน บวกๆ ทั้งนั้นนะฮะ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเกมเมอร์แบบ Mainstream นะครับที่ไม่ใช่ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ แต่ว่าออปชันอาจจะน้อยลงหน่อยนะครับ เป็น H หนึ่งเจ็ดศูนย์ กับซีรีส์ Pro Gaming ซึ่งเราได้เห็นไปแล้วนะครับกับ B หนึ่งห้าศูนย์ Pro Gaming วันนี้เราจะมารีวิว H หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro Gaming เป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ มาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องก็ธีมหลักๆ เหมือนกับตัว B หนึ่งห้าศูนย์ ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่ดูก็ลองย้อนไปดูกันนะครับ อันนี้ธีมเป็นรูปเรือรบนะครับ หรือว่าเกม World of Warship นะฮะ อันนี้ก็น่าแถม serial กันมาด้วยนะครับ ตัวนี้ Socket LGA หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ Chipset H หนึ่งเจ็ดศูนย์ Series Pro Gaming นั่นเองนะฮะ ธีมกล่องสีเลือดนกนะฮะทางด้านหลังนะครับก็จะบอกพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็รูป Layout Board นะฮะ จริงๆแล้วตัวนี้ก็ฟังก์ชันอาจจะไม่เยอะเท่าซีรีส์ Republic of Gamer นะฮะ แต่ว่าสำหรับ เกมเมอร์ระดับ Mainstream ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันขนาดของ อาร์ โอ จี Pro Gaming ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ตัวนี้แกะกล่องครับ แกะกล่องออกมาหยิบบอร์ดออกมาก่อนนะฮะ bundle ก็ให้มาไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็น่าจะพอกับที่ใช้นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นของ พี อาร์ ด้วยนะฮะ สาย SATA ให้มา สอง เส้นนะครับ คู่มือนะครับ Quick User Guide ซึ่งในนี้มี ดี วี ดี Bundle มาให้ด้วย อันนี้เป็นน็อตล็อกสำหรับคนที่ใช้ เอ็ม ทู นะฮะ ไอ โอ Shield หรือว่า Back ไอ โอ Panel ฝาปิดนะครับ ก็สวยงามมีโลโก้ Pro Gaming ด้วยนะครับ อันนี้ก็ดูดีกว่า เดี๋ยวนี้บอร์ดสมัยนี้เขาต้องอัปเกรดกันหน่อยนะฮะ ต่อมาอันนี้เป็นสติกเกอร์ไว้พันพวกสาย SATA นะครับ บอกอันไหนได้ C ได้ D ได้ ซี ดี ROM ดี วี ดี ROM อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะใช้กันเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวบอร์ดกันดีกว่า มาดูภาพรวมของตัวบอร์ดกันก่อนนะครับ กับซีรีส์ Pro Gaming ธีมหลักๆ แล้วก็สีดำแดงนะครับ โดยที่มี พี ซี บี ดำเงานะฮะ โดยที่มี sink นี้ Southbridge นะครับ จะเป็น sink อลูมิเนียม มีแผ่น bash เป็นเหล็กข้างบนแปะนะครับ เขียนว่า Pro Gaming ดำตัดแดงนะฮะ ทางด้านบนก็ในส่วนของ sink ของ MOSFET นะฮะ ก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกันนะครับ อันนี้ยึดมาโดยน็อตสองตัว สี่ ตัวนะครับ ตรงนี้ชุดละ สอง ตัว ก็ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับเกมเมอร์หน้าตาอาจจะไม่อลังการอะไรมากนะครับ แต่ว่าอันนี้เน้นพอใช้งานสำหรับเกมเมอร์ทั่วไปนะครับ ฟังก์ชันต่างๆออกมาออกมาก็พร้อมสำหรับคนที่เล่นเกมในชีวิตประจำวันนะฮะอาจจะไม่หวือหวาเท่า อาร์ โอ จี แต่ว่าพอแน่นอนนะครับกับคนที่ใช้งานทั่วไป มาเจาะลึกรายละเอียดกันบ้างนะครับ Socket ซี พี ยู LGA หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง จากทาง Foxconn นะครับก็รองรับ Intel Generation หก หรือว่า Skylake นั่นเองนะฮะภาคจ่ายไฟก็นี่เลยนะครับ สิบ เฟสนะครับอย่างที่ได้นับดู capacitor ก็เป็น capacitor หัวดำนะครับอันนี้ก็มีคุณภาพสูง รอบๆนะครับพวก MOSFET ก็ปิดมาด้วย Heatsink อลูมิเนียมค่อนข้างสวยงามอย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรกนะครับภาคจ่ายไฟพวกนี้จะรับไฟจากอันนี้นะครับแปด pin ของ Power Supply นะครับเป็นมาตรฐาน Slot RAM นะครับ RAM ก็จะเป็น รับสูงสุด หกสิบสี่ กิกนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สองหนึ่งสามสาม แบบ non อี ซี ซี นะครับก็ unbuffer นะฮะอันนี้ก็ ถือว่าอาจจะยัง bus ไม่สูงมากแต่แต่ก็เดี๋ยวขอลองเสียบ BIOS ดูนะครับว่ารองรับ เอ็กซ์ เอ็ม พี ที่เท่าไหร่นะฮะอันนี้บริเวณของ expansion slot นะครับก็มีมาอย่างที่เห็นนะครับใส่การ์ดจอ สอง ตัวนะครับอันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ สิบหก สอง อันนะครับแต่ว่าถ้าเราต่อเราต่อ เอ็กซ์ สิบหก อันนี้ตัวที่ สอง จะเป็น เอ็กซ์ สี่ นะครับอันนี้ก็ต้องไปลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับในส่วนของการต่อพวก Crossfire นั่นเองนะฮะ Multi วี จี เอ Support นะครับตรงนี้ sink ของ Southbridge นะครับก็ไม่ได้มี Heat Pipe อะไรมานะครับแต่ว่าหน้าตาดูแล้วก็ค่อนข้างสวยงามหล่อเหลาเอาการอยู่นะครับตรงนี้ ส่วนลืมไปเมื่อกี้ลืมพูดนะครับในส่วนของ เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะก็จะมีมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับแต่ผมเชื่อว่าเกมเมอร์ส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็น่าจะใช้การ์ดจอเป็นหลักอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องต่อ sound card เพิ่มอะไรเพราะว่ามีชิปเสียงของ Supreme เอฟ เอ็กซ์ มาให้ด้วยนะครับซึ่งออกแบบมาสำหรับการใช้งานเกมเมอร์นั่นเองนะฮะบริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามี basic นะครับทั่วๆไปเลยก็ไม่ว่าจะเป็นต่อ ยู เอส บี ออกหน้าเคสนะครับบริเวณนี้ ยู เอส บี สาม ก็มีนะครับแล้วก็ อันนี้นะฮะจะเป็น Switch Jumper นะครับ ตัวนี้ยังสามารถต่อ อาร์ โอ จี Extension ออกมาได้ด้วยนะครับผ่าน pin ทั้งหมดบริเวณนี้นะครับซึ่งก็ต้องลองศึกษาดูนะครับ อาร์ โอ จี Extension มีอะไรบ้างก็ต้องลองศึกษาในส่วนของ Accessory ของพวก อาร์ โอ จี ดูนะครับมีช่องเสียบมาให้บริเวณนี้ ในส่วนของ storage นะครับก็รองรับการต่อ เอ็ม ทู เช่นกันนะครับอย่างที่เห็นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไซส์นะครับอันนี้ก็มีน็อตมาให้แล้วด้วยนะครับใน bundle ต่อมาในส่วนของ SATA นะครับซึ่งหลายๆคนยังใช้อยู่นะฮะถึงแม้ว่า เอ็ม ทู จะแรงกว่าก็ตามนะครับตัว SATA นี้ก็มีมาให้นะครับ SATA สามนะฮะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับโดยที่ชุดหนึ่งหรือว่า สอง พอร์ตจะแบ่งกันเป็น SATA Express นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีไว้รองรับอนาคตก็ไม่เสียหลายนะครับ ในส่วนของชิปเสียงนะครับตัวนี้สำหรับเกมเมอร์ก็รองรับนะครับกับ Supreme เอฟ เอ็กซ์ นะฮะซึ่งใน Supreme เอฟ เอ็กซ์ นี้ก็หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับทาง ASUS เขาก็เคยผลิต sound card กันมาก่อนนะครับพวกซีรีส์ Xonar ทั้งหลายนะฮะวันนี้มาสำหรับเกมเมอร์ Supreme เอฟ เอ็กซ์ นะฮะอย่างที่เห็นเลยหน้าตาหล่อเหลานะครับมี shield ตรงนี้ shield ก็กันพวกเขาเรียกว่ายังไงดีไฟฟ้าสถิตหรือว่าคลื่นรบกวนจากอุปกรณ์ component ต่างๆเช่นการ์ดจออะไรพวกนี้นะครับโดยที่ถ้าเราไม่มี shield ตัวนี้คลื่นรบกวนก็อาจจะมีผลทำให้เกิดอาการ distortion ของเสียงนะครับอันนี้ก็ปิดไว้นะครับเพื่อความหล่อและ ก็ ลด distortion ด้วยนะครับ Capacitor นะครับก็เป็นเอ่อ Premium Audio Cap นะฮะทั้งหมดนี้ ground ก็เป็น ground แยกเช่นกันมี Headphone Amp ในตัวด้วยนะครับทั้งหมด System นี้ก็ออกแบบมาสำหรับการใช้งานพวกหูฟังสำหรับ Gamer ด้วยเช่นกันนะครับ Back I O Panel นะครับก็มาตรฐาน พี เอส ทู นะครับรองรับทั้งเมาส์และคีย์บอร์ด USB สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งหลายๆคนส่วนใหญ่ก็น่าจะเสียบตรงนี้นะครับสำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดถ้าไม่ได้ใช้แบบ พี เอส ทู นะครับแต่ว่า พี เอส ทู ก็ยังจำเป็นต้องให้มานะครับเพราะว่าคีย์บอร์ด Gamer หลาย ๆ ตัวนะครับถ้าจะรองรับพวกฟังก์ชัน N key rollover อะไรต่างๆนะครับก็ยังต้องใช้ พี เอส ทู อยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบต่อมานะครับกราฟิก on CPU นะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้ผ่าน DisplayPort และ เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะรวมไปถึง วี จี เอ และ ดี วี ไอ ด้วยนะฮะบริเวณนี้เลย ถัดมา USB สามจุดหนึ่ง ก็ให้มาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรองรับอนาคต หรือว่ามี device ที่เป็น USB สามจุดหนึ่ง อยู่แล้วนะครับโดยให้มาทั้ง Type A และ Type C นะครับ ถัดมาก็จะเป็น USB สามจุดศูนย์ นะครับสีฟ้าตรงนี้แล้วก็พอร์ต LAN ตรงนี้ซึ่งเป็นชิปของ Intel นะครับ บริเวณทางด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของ Audio Out แปด Channel Audio นะครับรวมไปถึง Digital Output หรือว่า เอส พี ดี เอฟ ด้วยเช่นกัน บอร์ด Series Pro Gaming เนี่ยก็มีฟังก์ชันเอ่อ DRAM Over Protection มาด้วยนะครับ Over Current Protection หรือว่าป้องกันพวกไฟกระชากไฟเกินที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวแรมได้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะสำหรับ Pro Gaming ที่ให้อันนี้มาด้วยถือว่าเป็นออปชันที่มีประโยชน์นะครับ ในส่วนของ LAN เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากมีป้องกันไฟเกินในส่วนของแรมแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของพอร์ต LAN เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะอยู่ประเทศไทยก็รู้ๆกันนะครับว่ากระแสไฟเป็นยังไงไฟตกมั่งไฟกระชากมั่งอะไรอย่างนี้ ตัวอาจจะมากับพอร์ต LAN ก็ได้นะครับ พวกตัวกระแสไฟฟ้าที่กระชากต่างๆนะครับ อันนี้มีชิป LAN Guard เพื่อป้องกันการกระชากของไฟนะครับ เพื่อให้มีเสถียรภาพของตัวบอร์ดและการเล่นเกมที่มากขึ้นนั่นเองครับ มาดูหน้า BIOS ของ H หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro Gaming บ้างนะครับ ก็หน้าตาหลักๆก็สีแดงเลือดหมูนะครับ หรือว่าเลือดนกก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจก็ฟังก์ชันคร่าวๆก็ถือว่าครบครันนะครับ แต่ว่าเรื่องที่ได้พูดไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของเอ่อ Profile เอ็กซ์ เอ็ม พี ของ RAM นะครับ เพราะว่าบอร์ดมันสเปค สองหนึ่งสามสาม นะครับ RAM เราใส่ไป bus สามพัน นะครับ อันนี้จากทาง G-Skill นะครับ สิบหก กิกก็ อย่างที่เห็นนะครับ ต่อให้ใส่ Profile เอ็กซ์ เอ็ม พี แล้วนะครับ มันก็ยังขึ้นที่ สองหนึ่งสามสาม อยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของบอร์ดตัวนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้แรม bus สูงๆไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าประสิทธิภาพของแรมอาจจะวิ่งไม่เต็มนะครับในที่นี้ ต่อมานะครับ พวกฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ ก็ดู user friendly ใช้งานง่ายดายนะครับ boot priority ก็ปรับได้ตรงนี้เลย ปรับเอ่อ overclock ง่ายๆ ก็มีนะครับ system tuning นะครับตรงนี้ แล้วก็ Q fan control นะครับ หรือว่าปรับ curve พัดลมนะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ให้มันเซ็นเซอร์ว่า เอารอบเท่าไหร่นะครับตามเปอร์เซ็นต์กันไปเลยตรงนี้อย่างที่เห็น มาดูในส่วนของ Advanced Mode บ้างนะครับ ในส่วน Advanced Mode นี้ก็ฟังก์ชันคร่าวๆ ก็ผมดูแล้วถือว่าค่อนข้างครบครันนะครับ ถึงแม้ว่า เอ็กซ์ เอ็ม พี อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ตั้งอาจจะไม่ได้ bus เยอะนะครับ แต่ว่าในส่วนของการ Overclock CPU ก็ยังสามารถทำได้ปกตินะครับ โดยที่เราก็ตามมาตรฐานเลยนะครับ ปรับตัวคูณ ปรับไฟ ปรับ DRAM Frequency นะครับ แต่ก็ สอง หนึ่ง สาม สาม นะฮะอย่างที่บอกไป อี พี ยู ยังมีอยู่ทุกอย่างนะครับ ปรับ Timing RAM ได้นะครับ เปลี่ยน ซี แอล ทั้งหลาย อันนี้ในส่วนของพวก DigiPlus วี อาร์ เอ็ม นะครับ ก็คือเปิดปิด load line เปิดปิดอะไรทั้งหลายนะครับ พวกฟังก์ชันนัก Overclock นะฮะ ก็ยังถือว่าปรับได้ครบถ้วนนะครับ ยัง Extreme Over Voltage ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถปรับยังไงดี เอ่อเอา voltage ให้ ซี พี ยู เราสูงๆสำหรับคนที่ต้องการ Extreme Overclock นะครับ ก็ยังสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ อ่ะอย่างที่ได้เห็นเลย SATA Config ก็ตามนี้นะครับ ถือว่ามาตรฐานครบทุกอย่าง อาจจะไม่มีฟังก์ชันอะไรหวือหวามากนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็ตามที่เราใช้งานนะครับ ก็ถือว่ามีค่อนข้างครบถ้วนนะครับ บริเวณทางด้านขวามือของผมนะฮะก็มีแบบ Real Time Monitor ด้วยนะครับ โดยที่บอร์ดรุ่นเก่าๆเราอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในโหมดดูหน้าเซ็นเซอร์อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าอันนี้มีมาให้บริเวณทางด้านขวานะครับ ถือว่าการใช้งานค่อนข้างง่ายดายนั่นเองนะครับสำหรับ H หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro Gaming จากทาง ASUS นะครับ ก็ถือว่าเป็นบอร์ดที่น่าสนใจนะครับสำหรับผู้ใช้ Mainstream ทั่วๆไปนะครับที่ซื้อไปกะจะไม่ได้มา modify อะไรมากนะครับ ก็ใช้งานในเคสนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ก็ถือว่าครบแล้วนะครับ อาจจะไม่หวือหวาเหมือน อาร์ โอ จี นะครับ อย่างเช่นพวกฟังก์ชันสวิตช์เปิดปิดบนบอร์ด สวิตช์เคลียร์ CMOS อะไรต่างๆนะครับ ก็คนที่ เอาตรงๆนะครับ มีสักกี่คนที่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าก็หลายๆคนที่ทำงานบน test bed พวกนั้นก็จำเป็นนะครับ แต่คนที่ซื้อไปใส่เคสใช้งานเล่นเกมอันนี้นะครับ ฟังก์ชันให้มาครบถ้วนแล้วนะครับ ยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้ทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน Overclockzone ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อน พบกันใหม่ในสดหน้า สวัสดีครับ